รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ คิดเพื่อประเทศไทย
สวัสดีครับ ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ หลายคนก็คงจะชุ่มฉ่ำกันไปพอสมควรแล้ว ก่อนที่จะไปเล่นสาดน้ำกันในวันสุดท้ายวันนี้นะครับ มาพบกับรายการของเราก่อนนะครับ นี่คือรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับ ทุกเช้าวันอังคารตั้งแต่ หกโมงเป็นต้นไปทางช่อง สิบเอ็ด มาพบกับผมและทีมงานนะครับ จำเริญรัตนตั้งตระกูลครับ ที่จะมาพร้อมกับเรื่องราวสาระอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์ไทยและคนไทยทั้งประเทศครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าเราจะประกอบธุรกิจการงานหรือทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ เรื่องของความล้มเหลวและความสำเร็จถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่เราเจอปัญหา เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร ให้สามารถกลับมายืนได้อย่างแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง เหมือนอย่างเช่นเรื่องราวที่เราจะนำเสนอในสัปดาห์นี้นะครับ ตัวอย่างของสหกรณ์กองทุนสวนยางโสตประชาจำกัดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ที่นี่เขามีแนวทางในการแก้ปัญหาที่น่าสนใจ และทำให้สมาชิกรวมไปถึงกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เกิดความเชื่อมั่นในระบบสหกรณ์ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปติดตามสาระดีๆจากรายการของเราก่อนในช่วงของทั่วถิ่นแดนสหกรณ์ครับ
การรวมกลุ่มคือการที่บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปมารวมกัน มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน ทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งร่วมกัน เพื่อให้กิจกรรมนั้นบรรลุจุดหมายปลายทางที่กลุ่มกำหนดไว้ โดยที่ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข หลายท่านคงไม่อาจปฏิเสธข้อความข้างต้นได้นะคะ ทั่วถิ่นแดนสหกรณ์วันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้กับลุงลับหนูประดิษฐ์ผู้นำชุมชนที่ได้นำแนวคิดนี้ไปพัฒนาชุมชน จนเกิดเป็นชุมชนเข้มแข็ง แล้วก็ยังเป็นผู้ให้คำปรึกษากับสหกรณ์อีกหลายสหกรณ์ในอำเภอหาดใหญ่ในฐานะปราชญ์สหกรณ์ค่ะ
ชีวิตก็เป็นเกษตรกรธรรมดานี่แหละนะ แต่คงตั้งใจว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยได้ถือว่าเราสุดยอดในชีวิต เราเกิดมาต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักผู้ปกครองก็ต้องสอนตลอดว่าต้องช่วยตัวเอง ต้องเชื่อตัวเองคำมั่นของตัวเองต้องแน่นอนมีก็บกพร่องอยู่อันหนึ่งผมดูแล้วไม่ใช่บกพร่องเวลานี้บกพร่องมาตั้งแต่แรกเนี่ยเรื่องหนึ่งการรวมกลุ่มเราไม่ค่อยรวมกลุ่มกัน ที่ผมบอกว่าขาดการรวมกลุ่มเนี่ยนะ ผมแต่ก่อนมีคนกรีดยางต่างคนต่างกรีดต่างคนต่างผลิตต่างคนต่างขายกี่สิบปีกี่สิบชาติไม่ชนะเท่าแก่ที่เขาซื้ออยู่นะจากหลังมาก็ผมคิดการรวมกลุ่มต้องรวมกลุ่มคนปรับปรุงสินค้าของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเก่านิดนึงตามมาตรฐานที่ต้องการ แทนที่ว่าต่างคนต่างไปขาย มาขายแห่งเดียวจะได้ราคาเดียวแต่ก่อนเป็นอย่างไรอย่างถ้าไปสิบคนในราคาไม่เหมือนกันถ้าเราต่างคนต่างขายถ้าเราไปสิบคนเนี่ยพ่อค้าต้องชั่งสิบครั้ง ในสิบครั้งเนี่ยถ้าเขากดไว้หนึ่งขีดหนึ่งขีดเขาได้ไปสิบขีดนะสิบขีดก็หนึ่งกิโลได้เขาเปล่าๆนั่นคิดถึงสิบคนไม่คิดถึงร้อยคนพันคน พอเรารวมกันสิบคนมาชั่งครั้งเดียวเขาอย่างดีเขากดเราหนึ่งขีดเท่านั้นเอง เวลานี้ยังสอนยังบอกอยู่ไม่ต้องไปซื้อต่างคนต่างซื้อได้ไหมมารวมกันซื้อเสียแน่นอนคุณจะได้ซื้อของถูกเด็ดขาดถ้าขายคุณรวมกันไปขายได้ราคาแพงเด็ดขาดนะ
สหกรณ์เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่รวมกลุ่มคนโดยสมัครใจในการดำเนินวิสาหกิจที่พวกเขาเป็นเจ้าของร่วมกัน มีการควบคุมตามหลักประชาธิปไตย เพื่อประโยชน์ร่วมกันทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมค่ะ พื้นฐานแนวคิดของระบบสหกรณ์คือการรวมคน รวมความคิด รวมทุน รวมการรับผิดชอบ และรวมการได้ผลประโยชน์ เพราะสหกรณ์เป็นของสมาชิกทุกคน ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเหมือนธุรกิจอื่นดังนั้นสมาชิกทุกคนที่อยู่ในระบบสหกรณ์อย่างแรกเลยนะคะ ต้องมีใจรักแล้วก็ศรัทธาในระบบสหกรณ์ที่สำคัญต้องมีความรู้และความเข้าใจในอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์อย่างถ่องแท้ บนพื้นฐานของการช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยความเสียสละและเคารพกติกาที่ได้วางไว้ร่วมกันค่ะ
คือการรวมกลุ่มนี่กับสหกรณ์ก็ถ้าถ้าคิดถึงว่า ถ้าดูในรูปแบบก็คือเหมือนกันสหสหสหกรณ์ก็เหมือนการรวมสหกรณ์เป็นของชาวบ้านดำเนินการโดยชาวบ้านและก็เพื่อชาวบ้านนั่นง่ายๆก็น่าจะพัฒนาชาติบ้านเมืองไปได้ในรูปแบบของสหกรณ์นะแต่ต้องเข้าใจหลักการอุดมการณ์ของการจริงๆนะซื้อก็มีของจะขายให้ จะขายก็มีสถานที่จะให้รวมกันขายให้ นะสามมีแหล่งที่ฝากเงินของตัวเองทุกองค์กรเหมือนกันทำด้วยคนเนี่ยถ้าคนเรียกว่าถ้าใจมันไม่มาพัฒนาไม่ไปหรอกไม่ต้องกลัว ต้องใจมาก่อนใจมาก่อนเราไม่ผิดกติกาเราไม่ผิดแบบแผนของสหกรณ์นั้นๆนะครับต้องเรียนรู้
ระบบสหกรณ์ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจเป็นอีกหนึ่งสถาบันเศรษฐกิจในขณะเดียวกันนะคะก็ยังทำหน้าที่ส่งเสริมการศึกษาส่งเสริมเสรีภาพของมนุษย์ตามแนวทางประชาธิปไตยแต่ว่าการที่จะประสบผลสำเร็จนั้นสมาชิกทุกคนก็ต้องยึดมั่นและปฏิบัติตามอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์อย่างแท้จริงค่ะเรื่องราวของลุงลับยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะสัปดาห์หน้าเรายังมีแนวคิดของลุงลับที่น่าสนใจเกี่ยวกับการออมรอเราอยู่นะคะต้องคอยติดตามชมกันค่ะ
ผมอยู่ในสหกรณ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยผมว่าสำหรับชาวบ้านเราไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าสหกรณ์ นะ ตรงนั้นเพราะว่าเรามั่นใจว่าเราเป็นเจ้าของเราได้
เรานี่เป็นอะไรนะ มาสหกรณ์ทีไรหลงทุกที ว่าแต่ที่นี่จะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยสิ งงไปหมดแล้ว พี่คะอย่าสาดน้ำหนูนะคะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นโครงการของสหกรณ์
อ้าว
ที่บริการน้ำให้กับประชาชน
แสดงว่าสหกรณ์นี่ช่วยเหลือแบบนี้ตลอดเลยหรือเปล่าคะ
มาทำมาหลายปีแล้วโครงการนี้โครงการช่วยเหลือประชาชน
แหมดูท่าทางนี้นะคะ พี่เนี่ยคงจะรู้จักสหกรณ์ดีแน่นอนเลย
อ่า
หนูหลงมานานแล้วอะค่ะยังไม่รู้เลยค่ะว่าสหกรณ์อยู่ที่ไหนเดินหาตั้งนานแล้วค่ะพอจะบอกทางหน่อยได้ไหมคะใช่ทางนู้นหรือเปล่าคะ
ได้ได้เลย ใช่ใช่แล้วนี่อันมาถูกทางแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะพี่คะอย่าอย่าสาดหนูนะคะอย่านะคะหนูไปแล้วค่ะหนูไปแล้วค่ะ
อ่า ได้ เออ
สหกรณ์แห่งนี้นะเท่าที่ผมติดตามมาเนี่ยมีการสร้างส่วนร่วมจากบรรดาสมาชิกเนี่ยนะสำคัญมากก็คือเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการเสียสละสหกรณ์แห่งนี้เนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปีสามแปดในระหว่างที่ตั้งมาเนี่ยเจอปัญหาของการจัดการจาก กรรมการในอดีต มีทำให้สหกรณ์เนี่ยเกิดความเสียหาย ประสบภาวะขาดทุนก็มีกรรมการชุดใหม่เข้ามาแก้ปัญหาสมาชิกก็ให้ความไว้วางใจกับกรรมการชุดใหม่ แล้วก็ร่วมกันพัฒนาสหกรณ์กันขึ้นมาใหม่ เป็นบันไดขั้นแรกของการสร้างความศรัทธาขึ้นมาใหม่เมื่อมีผลการดำเนินการดีแล้วก็พยายามพัฒนาขับเคลื่อนสหกรณ์นี้ไปในทิศทางของการจัดสวัสดิการของสังคม แล้วก็สวัสดิการของสมาชิกด้วยสหกรณ์จังหวัดนะครับได้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยในเรื่องของการช่วยเหลือในการจัดทำแผนกลยุทธ์ให้กับสหกรณ์อันนี้เป็นลักษณะร่วมคิดร่วมทำแล้วร่วมใช้ประโยชน์อันต่อมาในเรื่องของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยก็จะเข้ามาทุกเดือนเข้ามาช่วยในการกำกับดูแลให้สหกรณ์เนี่ยดำเนินการไปถูกทิศถูกทางมีระเบียบวินัยในการพัฒนาสหกรณ์ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วงนี้นะครับ เข้าช่วงฤดูแล้งสหกรณ์ก็ร่วมใจต้านภัยแล้งนะครับก็จัดน้ำไปบริการให้กับชุมชนด้วยนอกเหนือจากสมาชิกสหกรณ์เมื่อเรามองว่าสหกรณ์สำเร็จทางธุรกิจ แล้วสำเร็จทางด้านสังคมเขาก็ควรที่จะได้รับการ ยอมรับได้รับรางวัลดีเด่นนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยนะคะเอกก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สหกรณ์กองทุนสวนยางโสตประชาจำกัดเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ มาถึงปุ๊บนี่นะคะ ก็เจอชายหนุ่มเลย หนุ่มไม่พอหล่อด้วยนะคะคุณผู้ชม นั่นก็คือพี่วิสูตรประธานกรรมการสหกรณ์แห่งนี้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห พี่วิสูตรคะกว่าจะมาถึงนี่นะคะ หลงหลายรอบเลยละค่ะ แต่ว่าโชคดีนะคะ มาเจอชาวบ้านค่ะ ซึ่งกำลังรับน้ำจากทางสหกรณ์ที่แจกจ่ายให้อยู่เลยทำไมสหกรณ์ต้องดูแลถึงขนาดนี้ด้วยล่ะคะ
สหกรณ์ของเราเนี่ยครับนะครับนอกจากจะดูแลสมาชิกแล้ว
ค่ะ
ยังดูแลชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยเราคิดว่าถ้าชุมชนเข้มแข็ง
ค่ะ
สหกรณ์ก็ต้องเข้มแข็งด้วย
อย่างนี้เราต้องคุยกันยาวหน่อยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเอ๋ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับสหกรณ์มาค่ะว่าสหกรณ์แห่งนี้เนี่ยนะคะ กว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เนี่ยนะคะ ต้องผ่านอะไรมาเยอะมากเลย พี่วิสูตรคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอะคะ
ก่อนหน้านี้ประมาณ ห้าถึงหก ปีคณะกรรมการสมัยก่อนบริหารน้ำแบบผิดพลาดหรือว่าล้มเหลวหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ว่าได้สมาชิกก็คือเกิดกับวิกฤตศรัทธาไปเลยครับ
ค่ะ แล้วแบบนี้เนี่ยได้มีการแก้ปัญหายังไงบ้างอะคะพี่วิสูตรคะ
มีการเลือกกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาชุดใหม่ต้องพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ก่อน
ค่ะ โอ้
พาไปเรียนรู้ เรื่องของสหกรณ์ก่อนไปทำความเข้าใจกับมันก่อน
ค่ะ
พอทำความเข้าใจกับมันเสร็จ ก็เลยมาบอกกับสมาชิกมาเล่าเรื่องเหล่านี้กับสมาชิกแล้วก็ให้สมาชิกมาอบรมปีละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยก็คือเราทำไปทั้งทุกด้านบริหารจัดการเราก็ทำไปแต่การพัฒนาคนเราก็ต้องพัฒนาไป
ค่ะ พอเรามีคณะกรรมการชุดใหม่ จากทางสหกรณ์เนี่ยไปให้การอบรมไปให้ความรู้กับสมาชิก แล้วสมาชิกเขาจะรับฟังเหรอคะในเมื่อเนี่ยเขามีศรัทธาในด้านลบกับทางสหกรณ์ไปแล้วอะค่ะ
ผู้นำในช่วงนั้นก็ต้องอดทน
อดทนเลย
อดทนต้องอดทนช่วงที่ผมเป็นประธานอยู่เนี่ย
ค่ะ
ผมต้องลงไปที่ชุมชนด้วย
โอ
ลง้ไปที่องค์กรด้วยไม่ว่าจะเป็นชรบอ
ค่ะ
พปรและก็ประชาคมหมู่บ้าน ผมลงไปบอกเรื่องราวของสหกรณ์ทั้งหมดเลยทุกหมู่บ้านแทบจะทุกหมู่บ้านหมู่บ้านไหนที่ผมไปได้ผมก็ไป
โอ
ไปบอ้กเรื่องราวเหล่านี้ให้เขารู้
คือแรกๆเราก็พยายามที่จะเข้าไปถึงตัวของสมาชิกเลยก็ว่าก็ว่าได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อเกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นมาจริงๆแล้วจะให้สมาชิกเข้ามาหาสหกรณ์เนี่ยคงยากใช่ไหมคะ
ครับผม ยากครับผมยากยาก
เราต้องไปหาเองแล้วพอแวบแรกที่เราได้ไปหาตอนนั้นเนี่ยปฏิกิริยาของสมาชิกที่เห็นสหกรณ์เนี่ยมาพูดคุยตอนแรกนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
เราต้องไปหา ไปถึงเขาก็บอกมาอีกแล้วเหรอ
อ้าวเป็นอย่างนั้นไป
เป็นอย่างนั้นเลย
เราท้อไหมคะตอนนั้น
ท้อ ผมไม่ท้อนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้ท้อแต่ผมก็สู้อ่ะเพราะผมรู้แล้วสหกรณ์คืออะไรผมรู้แล้วผมก็สู้อ่ะผมก็บอกผมมีหน้าที่คือประชาสัมพันธ์สหกรณ์
ค่ะ อ๋อ
สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับ คนในชุมชนและมวลสมาชิกให้ได้
อืม
กอบกู้ที่มันเสียไปให้ได้
เราพยายามทำแบบนี้อยู่นานไหมคะ
ทำอยู่นานไหมตอนนั้นผมทำอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปี
ผลปรากฏว่าสมาชิกของสหกรณ์นี่เปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนยังไงบ้างคะพี่
ทัศนคติเขาก็เปลี่ยนไป
โง่
ครับผมคือเขาเริ่มจะมีความรู้เข้าใจของสหกรณ์ ได้มากขึ้นตอนนี้นะผมถือว่า
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสมาชิกให้ความร่วมมือมากเลย
เกิดจากการที่เราเข้าไปถึงตัวเขานั่นเองแต่ทราบมาว่าเหตุการณ์หนึ่งที่ซื้อใจเขาได้เหมือนกันนั่นก็คือในเรื่องของภัยแล้งที่เกิดขึ้นทางสหกรณ์นี้เข้าไปยื่นมือช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยทำไมเราถึงตัดสินใจช่วยในเรื่องของภัยแล้งล่ะคะ
ครับผม ตอนนั้น เกิดวิกฤตการณ์ภัยแล้งอย่างรุนแรงเลยในบริเวณนี้อย่างรุนแรงมากขาดน้ำเราก็เลยประชุมคณะกรรมการแล้วก็ประกาศ
ค่ะ รุนแรงเลยค่ะ
ภาวะภัยแล้งแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยเหลือสมาชิกแล้วก็ช่วยเหลือ คนในชุมชนด้วย
อ๋อแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคนที่จะมาทำงานที่สหกรณ์นี้ได้ก็คือต้องมีจิตสาธารณะนั่นเองใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
คือเมื่อเจอปัญหาก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะเนี่ยพอเราให้การช่วยเหลือไปปุ๊บมันทำให้สมาชิกสหกรณ์เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเราบ้างอะคะ
พอเราทำมาอย่างนี้เขาก็เริ่มเริ่มที่จะเห็นคุณค่าของสหกรณ์แล้ว
โอ
เริ่มจะ
้
มีทัศนะที่เป็นบวกแล้วทัศนคติที่เป็นบวกแล้วเริ่มเห็นคุณค่าของสหกรณ์
ค่ะ ค่ะ
เราทำให้เราบริหารจัดการได้ง่ายมากขึ้น
ทุกวันนี้นะคะหลังจากที่ทางคณะกรรมการแล้วก็ตัวประธานเองเนี่ยลุยงานมาตลอดเลยเหนื่อยไหมคะทุกวันนี้ถือว่าเหนื่อยไหม
ถามว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
ถือว่าเหนื่อย
เหนื่อยแต่ว่าคุ้มค่าใช่ไหมคะ
แต่ก็ คุ้มค่าครับครับผม
อือหือและทุกวันนี้นี่นะคะสมาชิกสหกรณ์เขามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสหกรณ์เนี่ยดีแล้วหรือยังคะหลังจากที่เราเนี่ยลุยงานมาจนเหนื่อยเลยคิดว่าเขารู้สึกมีความรู้ที่ดีขึ้นแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้สมาชิกตอบรับหลักการของกระบวนการของสหกรณ์ได้ดีมากเลยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะนะผมว่า
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ
ฟังแบบนี้แล้วนี่นะคะเอ๋จะเชื่อพี่วิสูตรดีไหมล่ะคะเนี่ยเชื่อดีไหมคะเห็นทีต้องไปถามสมาชิกเองแล้วดีไหมคะ
ดีครับ
ว่าแต่ สมาชิกอยู่ที่ไหนแล้วคะพี่วิสูตรคะคือกว่าหนูจะมานี่เนี่ยหนูก็หลงแย่แล้วค่ะมีหวังไปหาพี่สมาชิกอีกนะคะต้องเสียเวลาแน่เลยค่ะ
ครับผม
พี่บอกทางหนูหน่อยได้ไหมคะว่าจะไปถามสมาชิกได้ที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ไกลไหมคะจากตรงนี้
ไม่ไกลครับ
กี่กิโลคะพี่
ประมาณ สี่ห้ากิโลเอง
โอ้ยเดินสบายเลยค่ะสี่ห้ากิโล โอ้โห พี่วิสูตรพาเอ๋มาปล่อยในสวนยางเลยแล้วไหนล่ะพี่สมาชิกสหกรณ์ของเราจะเจอไหมล่ะเนี่ย ลุงเชียงคะลุงเชียงอยู่ไหนคะ
อืม
ลุงเชียง
มาแล้วจ้า
โอ้ยลุงเชียงได้ยินเสียงที่หนูเรียกใช่ไหมคะเลยรีบมาเลย
ได้ยินได้ยินได้ยิน
สวัสดีค่ะลุงเชียงว่าแต่อันนี้เป็นสวนของลุงเชียงทั้งหมดเลย
สวัสดีครับ ใช่ครับ
รู้จักสหกรณ์มากี่ปีแล้วคะลุง
อ่าก็สามสิบกว่าปีแล้วนะแต่ว่า
โอ้
โดยทั่วไปแต่ว่าสหกรณ์โสตประชาเนี่ยเพิ่งรู้จักประมาณห้าปีสี่ปีห้าปีนี้เอง
อืม คือทำไมถึงเพิ่งมารู้จักล่ะคะ
เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆตอนนั้นยังไม่รู้จักนะครับเผอิญก็มีการประชุมหมู่บ้านแล้วก็ประธานเนี่ยประธานสหกรณ์เขามาเผยแพร่กิจกรรมสหกรณ์
ค่ะ ค่ะ
คราวนั้นในการประชุมเพื่อทำประชาคมหมู่บ้าน
ค่ะ
แล้วเขาก็แนะนำเรื่องสหกรณ์
อืม
ผมก็รู้ถ้ามีสหกรณ์เนี่ยก็คือนึกในใจพอรู้ว่ามีสหกรณ์ก็นึกอยู่แล้วว่าต้องเป็นสมาชิกที่สำคัญในเรื่องสหกรณ์นี่ผมมันชอบอยู่แล้วใช่ไหมพอผมมองสหกรณ์ออกว่า สหกรณ์นี่มันช่วยคนได้ยังไงช่วยสมาชิกได้ยังไงถ้าถามว่าผมเป็นสมาชิกสหกรณ์แล้วผมมีความเชื่อมั่นศรัทธายังไงผมเรียนให้ทราบว่า คือการเป็นสมาชิกสหกรณ์ของผมเนี่ยผมมีความตั้งใจไว้แล้วว่าการ ประกอบอาชีพการเกษตรเนี่ยเพราะแต่สมัยก่อนเนี่ยผมมันเป็นมนุษย์เดือนนะผมมาทำเกษตรเนี่ยผมจึงคิดว่าสหกรณ์เนี่ยแหละมาดูแลเรื่องเกษตรเราสร้างขึ้นแล้วให้ดูแลอาชีพของเรา
ค่ะ อืม
เนี่ยผมจึงเลยก็สมัครแล้วคิดว่าจะสมัครยาวแน่
ยาวตลอดชีพเลย
อ่าใช่แล้วก็ชวนลูกน้องชายที่มาเมื่อกี้เขาก็ไม่เคยรู้เรื่องสหกรณ์และผมก็ชวนเขามา
ค่ะ
แล้วเขาตอนนี้เขาก็เป็นสมาชิกสหกรณ์ทั้งครอบครัวผมเป็นหมดตอนนี้
ตั้งแต่คุณลุงเป็นสมาชิกของสหกรณ์มาเนี่ยนะคะ นอกจากในเรื่องของการเกษตรแล้วที่เราจะได้รับผลประโยชน์ ยังมีผลพลอยได้อย่างอื่นอีกไหมคะ ที่คุณลุงได้รับจากการเข้ามาเป็นสมาชิก
โอ้แน่นอนที่ได้
ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยนะที่เราควรจะมีคือการมีวินัยสมาชิกสหกรณ์ก็เหมือนกันมันต้องมีวินัย
อืม
วินัยในเรื่องของการออมและที่สำคัญไปกว่านั้น
ค่ะ
สมาชิกทำให้เรารู้จักการทำงานเป็นทีม
โอ้โห ง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่เรามาเป็นส่วนหนึ่งของสหกรณ์
ใช
เราก็สามารถที่จะรักษาสิทธิและผลประโยชน์ของเราได้เป็นอย่างดีแล้ว
่ ใช
ฟังดูแล้วนี่นะคะ
่
ถ้าทางคุณลุงนี่นะคะ จะเชื่อมั่น แล้วก็ศรัทธาในสหกรณ์เนี่ยนะคะ แบบเต็มร้อยเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ที่เขาบอกว่าเกินร้อยก็ไม่อยากพูดแต่ว่าผมนี่ถ้าเรื่องสหกรณ์นี่เต็มร้อย
เต็มร้อยเลยนะคะแหมเอเชื่อแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะว่าคุณลุงนี่นะคะเขามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์อย่างแท้จริงตามที่ท่านประธานบอกเลยละค่ะ
เต็มร้อยครับ
และเอกก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าสมาชิกสหกรณ์ทุกคนนี่นะคะ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสหกรณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ สหกรณ์ไม่ว่าจะล้มไปกี่ครั้งก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาใหม่ได้ฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างแน่นอนค่ะ
คิดว่าสหกรณ์ เป็นเป็นของพวกเราทุกคนค่ะเราต้องอยู่ช่วยสหกรณ์ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น คิดว่าสหกรณ์ดีกว่าพ่อค้าคนกลางแน่นอนค่ะก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกก่อนค่ะเขาทำให้เราเห็นว่า มั่นคงแล้วก็ดีขึ้นค่ะ ทำให้สมาชิกมีความเชื่อมั่น กว่าเก่าเขาช่วยทั้งทั้งสมาชิกแล้วก็ทั้งชุมชนค่ะอย่างเช่นภัยแล้งก็ก็ช่วยจัดน้ำหาน้ำไปให้ถึงบ้านค่ะ คิดว่าดีมากค่ะเพราะว่า จะทำให้ชาวบ้านเห็นความสำคัญของสหกรณ์มากขึ้นว่า มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้สหกรณ์ไม่ไม่ได้เอาแต่ประโยชน์อย่างเดียวก็ยังเผื่อถึงชุมชนรวมทั้งคนที่ไม่เป็นสมาชิกด้วยค่ะ
ขอบคุณน้องเอ๋มากๆเลยนะครับที่พาเราไปเยี่ยมชมถึงที่สหกรณ์กองทุนสวนยางสวนประชาจำกัดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่เราได้เห็นแนวทางการแก้ปัญหาและการดำเนินงานจนกระทั่งประสบความสำเร็จซึ่งเกิดขึ้นจากความเอาใจใส่ของเจ้าหน้าที่สหกรณ์ที่ลงไปคลุกคลีและพูดคุยกับชาวบ้านจนกระทั่งเข้าใจและเห็นความสำคัญในระบบสหกรณ์นะครับนำไปสู่การพึ่งพาตัวเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในที่สุดนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ยังไม่จบไปตามกันต่อกันที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรื่องเล่าชาวสหกรณ์พาคุณผู้ชมมาแสดงความยินดีกับร้านสหกรณ์จังหวัดตราดจำกัดที่ได้ทำพิธีเปิดสาขาสองไปเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะโดยได้รับเกียรติจากนายธรรมรัตน์หวังหลีที่ปรึกษารักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีค่ะงานนี้ท่านดรจุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์พร้อมคณะได้ให้เกียรติมาแสดงความยินดีและร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ ภายในงานนะคะมีการจัดงานคาราวานศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์และงานมหกรรมอาหารและสินค้าสหกรณ์สี่ภาคโดยมีกิจกรรมจำหน่ายสินค้าของศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์จากพี่น้องชาวสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรต่างๆณบริเวณร้านสหกรณ์จังหวัดตราดจำกัดสาขาสองตำบลเนินทรายค่ะ
การรวมตัวกันเป็นสหกรณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าจะได้มีอำนาจต่อรองมากขึ้น แล้วก็จะได้มีการค้าขายมีการอยู่กันเป็นสมาชิกก้อนกลุ่ม ซึ่งสหกรณ์ที่นี่ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเปิดมา หกสิบเอ็ด ปีนะครับ มีการหมุนเวียนกันเนี่ยเงิน สาม ล้านกว่าบาทเนี่ยที่เก่า และที่ใหม่ที่ได้มาเยี่ยมในนี้มาเปิดเนี่ยนะครับ ต้องเรียนว่าใหญ่โตมาก แล้วก็เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าใหญ่โตแล้วก็อบอุ่น เพราะว่าสมาชิกที่นี่เขารักกันดีนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบอย่างที่ดีสำหรับที่จะให้เป็นสหกรณ์ที่จะให้คนที่อื่นมาเรียนรู้ว่าเขาบริหารงานกันยังไง อยู่กันยังไงแบบพี่แบบน้องครับ
คุณผู้ชมคะด้วยความเชื่อถือศรัทธาในร้านสหกรณ์จังหวัดตราดจำกัดของสมาชิกรวมทั้งชาวจังหวัดตราดประกอบกับความสามารถความเสียสละและความรับผิดชอบของคณะกรรมการฝ่ายบริหารและเจ้าหน้าที่จึงทำให้ร้านสหกรณ์แห่งนี้มีความเข้มแข็งแล้วก็เจริญเติบโตมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้สมาชิกได้ใช้ของที่มีคุณภาพในราคาถูกกว่าท้องตลาดค่ะ สำหรับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกับกิจกรรมดีๆของพี่น้องชาวสหกรณ์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
กลับมาในช่วงท้ายรายการแบบนี้นะครับคงจะต้องมาอ่านจดหมายและไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราคัดเลือกไปรษณียบัตรมาสองฉบับนะครับจากท่านผู้ชมทางบ้านและเราก็จะมอบเสื้อสวยๆให้กับทั้งสองท่านนี้ด้วยนะครับท่านแรกมาจากอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรคุณวาสนามักสมุทรนะครับเขียนมาบอกว่ารายการของเราถือว่าเป็นต้นแบบที่สามารถนำความรู้และจุดเด่นของแต่ละสหกรณ์ไปปรับใช้เพื่อพัฒนาอาชีพให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปได้ซึ่งถือเป็นการอนุรักษ์และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปก็ขอให้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ตลอดไปเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งมาจากอำเภอเมืองราชบุรีคุณเจริญศรีวงตันเขียนมาบอกว่าติดตามรับชมรายการของเราเป็นประจำนะครับจัดรายการได้น่าสนใจและน่าติดตามมีการพัฒนารายการอยู่เสมอเห็นการอนุรักษ์พัฒนาอาชีพที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่จากรุ่นสู่รุ่นและสามารถเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นๆได้สามารถนำไปต่อยอดให้เหมาะกับชุมชนของตัวเองยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ขอบคุณไปรษณียบัตรทั้งสองฉบับและทุกๆฉบับที่ส่งกันเข้ามายังรายการนะครับอยากจะมีส่วนร่วมบ้างไม่ยากเลยนะครับสามารถเขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรเข้ามาตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับ ท่านผู้ชมครับสหกรณ์ถือว่ามีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาระบบเศรษฐกิจนะครับแต่ขณะเดียวกันนั้นก็ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยเพราะว่าถ้าเกิดชุมชนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องคนมีความเข้มแข็งก็สามารถที่จะรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนในรูปแบบของสหกรณ์ได้เป็นอย่างดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงจะต้องอาศัยความร่วมมือของสมาชิกกลุ่มเกษตรกรเป็นสำคัญด้วยนะครับจึงจะทำให้เกิดความเข้มแข็งครับเหมือนอย่างเช่นที่เรื่องราวที่เรานำเสนอกันในสัปดาห์นี้สำหรับตัวอย่างของสหกรณ์กองทุนสวนยางสวนประชาจำกัดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองครับ สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะครับช่วงท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขกันมากๆในช่วงของสงกรานต์ช่วงปีใหม่ไทยเดินทางกันแคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคนทุกครอบครัวนะครับส่วนวันนี้ผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรง